ค่ะพี่เพ็ญทักทายช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้หลังจากที่ได้บ่มไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งไว้นะคะ ก็พี่เพ็ญจะพามาเปิดนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงวันนี้พี่นามาช่วยนะครับ อันนี้แหละค่ะ หลังจากที่เราบ่มไว้ประมาณ เกือบ10 วันนะครับ ก็วางไว้แถวๆนั้นก่อนก็ได้ครับพี่นา เดี๋ยวเราจะมาแอบดูนะคะ ว่าจะเป็นประมาณไหน ใครอยากสั่งไผ่นะคะ ID Line พี่เพ็ญ063 007 4192 นะคะ ID Line พี่นาระวังระวังตะขาบระวังอะไรนะ เดี๋ยวจะมาดู ความแตกต่างโอ้ มีหน่อไผ่โผล่มาด้วยพี่นาถึงกับร้องอุ้ยเลย เดี๋ยวนะคะตัวนี้จะเป็น ตัวที่เราจะทำขายในสวนของเรานะคะ ก็เดี๋ยวพี่นา ดูค่ะ เห็นไหมมันโผล่มาแล้วพี่นามันโผล่มาแล้ว
สวยมากเลย
ค่อยๆดึงนะคะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวต้นไผ่ออกมา ค่อยๆโอ้
อย่างงามเลย
โหเห็นไหมนี่ เป็นไงครับโอ้โหสุดยอดเลย เนี่ยค่ะสนใจสั่งไผ่บงหวานก็สั่งได้เลยนะคะ อันนี้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไผ่ทานสดนะคะ ของพี่เพ็ญที่สวนก็จะมี2เบอร์นะคะ มีเบอร์2กับเบอร์3เบอร์2เราจะขายต้น200ส่วนเบอร์3เราจะขายต้น100นะคะ สนใจทักมาได้เลยเนี่ยกำลังแทงหน่อเลยค่ะนี่ หลังจากนี้เขาสังเคราะห์แสงก็จะออกเป็น เขาเรียกอะไรคะ สังเคราะห์แสงก็จะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ต้นนี้ก็คือแสดงว่าเขาโดนแสงโดนแดดบ้างแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเป็นไงเกือบ 100% เลยค่ะเดี๋ยวพี่เพ็ญให้ดูหน่ออ่อนๆที่เพิ่งแทงออกมานะ ปุ๊บเนี่ยครับตรงพี่นายืนเนี่ยค่ะหน่ออ่อนๆเดี๋ยวเราต้องรดน้ำเขาเดี๋ยวเราจะมาลดน้ำเขาทีนี้ก็เปิดให้เขาต่อสู้กับโลกภายนอกเลย อย่างนี้คือเหมือนเขาแทงหน่อมาแล้วแต่เขาไม่ได้รับแสงเนาะมันก็จะเฉานิดนึงแป๊บเดียวเขาจะฟื้นตัวค่ะ อันนี้ถือว่า 90% เลยนะคะเนี่ยสุดยอดเลย เดี๋ยวพี่เพ็ญก็จะขยายพันธุ์แบบนี้ไปเรื่อยๆเยอะๆเรื่อยๆสนใจก็สั่งมาได้เลย ค่ะ ก็ ช่วงที่ทำนี้ก็จะ ก่อนหน้านี้พี่เพนเคยทำก็ทำอยู่ในช่วงหน้าฝนเนาะมันก็ยากนิดนึงเพราะมันจะมีเชื้อรา พี่เพนก็อาศัยประสบการณ์นะคะทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้เองว่าหน้าไหนที่เหมาะกับการทำหน่อหน้าไหนที่ไม่เหมาะดูต้นนี้สิคะ สวยงามจริงๆเลยดูต้นนี้ แสดงว่าเขาโดนแสงมั่งต้นเนี้ย ไอ้ที่ออกที่ช้าก็ออกเหมือนกันค่ะแต่จะอาจจะช้านิดนึง กำลังแตกแขนงค่ะดูต้นนี้เพิ่งออกใหม่ๆอ่อนๆเลยนู่นพี่นาไปจิ้มให้ดูนะกำลังแทงออกมาแทงหน่อออกมาเลยค่ะ
นี่กำลังออกหน่อ อันนี้แทงหน่อค่ะ เนี่ย
ก็นี่แหละค่ะเป็นอีกส่วนหนึ่งอย่าลืมนะคะ
นี่ก็เหมือนกัน
เบอร์เนี่ยค่ะ ที่พี่นาให้ดูเดี๋ยวพี่เพนซูมให้ดูนะหน่อกำลังแทงออกมาเลย
นี่กำลังแทงหน่อ แทงหน่อ
ก็เบอร์ ID Line พี่เพนนะคะ 0630074192 ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวลงให้ดูเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ